3,168 บาทแล้วนะครับ โอ้โห เข้า free game เลยก็ เอาเลยครับ นี่ฮะ3,568 บาทแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะพามาเล่นเกมสล็อตที่มีชื่อว่า Temple of Will นะครับ ซึ่งเป็นเกมสล็อตเกมหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็จะได้ feel อารมณ์แบบว่าจีนๆนิดนึงนะครับ ได้ feel แบบโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เหมือนจะเข้า free game เลยนะครับ ไม่ใช่นี่ฮะ ใช่ free game จริงด้วยครับ นี่ฮะ เอาสีอะไรดีนะฮะรายละเอียดก็เดี๋ยวลองไปอ่านกันเอง ผมขอเลือกเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นสีนำโชคโดยความชอบส่วนตัวของผมอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ โอเค free game ฮะ พึบพับเนี่ยหมุนไปฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เฮ้ย มันจะมีงานฮะ โอ้โห ไหลไปเรื่อยๆเลยครับ 1,000 แล้วครับ 1,000 2,000 แล้วครับตอนนี้ 2,800 3,000 แล้วครับตอนนี้ 3,168 บาทแล้วนะครับ โอ้โห เข้า free game เลยก็ เอาเลยครับ นี่ฮะ3,568 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ ยอดรวมนะทั้งหมด 3,600 บาทถ้วนๆแล้วนะครับ ยังเพิ่งผ่านไป 4 free spin เองนะครับ นี่ฮะผ่านไป 5 รอบแล้วนะครับ ยังเหลืออีก 10 รอบเลยนะครับ นี่ครับ หมุนไปเรื่อยๆ 3,648 บาทแล้วนะครับ โอ้โห ดนตรีนี่ก็ได้ feel จริงๆนะครับ นี่ฮะ นี่เนี่ย4,000 แล้วนะครับ 4,144 บาทแล้วครับ พึบพับพึบพับมากเลยครับ นี่ฮะ 4,160 บาทแล้วนะครับ ใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นกันดูนะครับ คลิกไปสมัครที่ LINE แอดได้เลยนะครับ จะทักไปทางแฟนเพจเขาก็ได้นะครับ ซึ่ง อันนี้มันสมัครง่ายนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ 4,000 4,500 4,700ฮะ 4,960 บาทครับ โอ้โห เกือบ 5,000 แล้วนะครับ นี่นะ โอ้โห โอ้วันนี้ดวงดีมากเลยครับ มาถึงก็เอาเลยฮะ เข้า free game ปุ๊บ โอ้โห 4,960 บาทนะครับ นี่ฮะกับเกม Temple of Will นะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปสมัครเล่นกันผ่าน LINE แอดหรือว่าทักไปทางแฟนเพจเขาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม